สวัสดีครับ ปืนยิงปลาราชสีมาครับ วันนี้จะมาทดสอบชุดบนนะครับ ตั้งแต่ราคา 2,700 นะครับ ก็คือราคา รางดำนะครับ ยาว 130 นะครับ 2,500 ถ้าเป็นไม้สะเดาครับ จะมาลองที่ระยะ 20 เมตรนะครับ กับงานไซส์ฝ่ามือนะครับพวกปลานิลนะฮะอย่างนี้นะ สายยาง2คู่นะครับ ยาง2คู่ความยาวเท่ากันนะครับ เส้นหลักกับเส้นรอง จะมาลองดูที่ 20 เมตรนะครับ กับปืนตัวนี้นะครับ กับปืนตัวนี้นะครับ ไกนะครับสแตนเลสนะครับ safe กดลงครับพร้อมยิงนะครับ กดลงพร้อมยิง ดันขึ้นคือ safe นะครับ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูครับกับประสิทธิภาพยาง2คู่ครับ นะครับ 20 เมตร จะอยู่ไซส์ฝ่ามือนะครับ ผมจะยิงอยู่ประมาณกลางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับยาง2คู่ อาศัยยิงปลาใหญ่ครับถ้าพวกปลานิลธรรมดานี่ก็คู่เดียวก็เหลือๆแล้วครับ ลองดูครับผม ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ